สาธุอนุโมทามิเอาให้ตรงเลยเอา
สาธุอนุโมทามิ
คนเจ้า บางอย่างก็ครบบางอย่างก็คนเจ้าที่จะเจ้าโอ้ยจะเอาโหสิกรรมให้คนเจ้าเนาะ จบจัน ตั้งใจตลอดกายกรรมสาม
กายกรรมสาม
วจีกรรมสี
วจีกรรมสี่
่ มโนกรรมสาม
มโนกรรมสาม
กรรมอันใด
กรรมอันใด
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ได้ล่วงเกิน
ได้ล่วงเกิน
ต่อหน้ารับหลัง
ต่อหน้ารับหลัง
สิ่งหนึ่งสิ่งใด
สิ่งหนึ่งสิ่งใด
หนักก็ดี
หนักก็ดี
เบาก็ดี
เบาก็ดี
ควรก็ดี
ควรก็ด
และไม่ควรก็ดี
ี และไม่ควรก็ด
ขออภัยโท
ี ขออภัยโท
ษ ยกโท
ษ ยกโทษ
ษให้แก่ข้าพเจ้า
ให้แก่ข้าพเจ้า
นับตั้งแต่
นับตั้งแต่
บัดนี้เป็นต้นไป
บัดนี้ เป็นต้นไป
ขอกราบเท้า
ขอกราบเท้า
เข้าสู่พระนิพพานณปัจโยโหตุ
โยโหตุ
สาธุสาธุสาธุ
สาธุ
อนุโมทามิ เสนอ เอานี่จะตาเด็กนี่พอก็ไปก็ไปก็
เราเปรียมูล สองเปรียมูล
สองเปรียมุนสองเปรียมุน สองเปรียมุน สองเปรียมุน เข้าใจพอ ขอบคุณเอาบองโอน บานมาร่วม รดน้ำดำหัว คนเฒ่าคนแก่ แล้วก็ พระคุณเจ้าแล้วก็บานละเอา ละครู ก็บาน ตรงเองก็บานเรียนใด เมื่อแต่เธอต้อง ว่าสิ่งที่มองไม่เห็นพวกเราก็ทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยเธอต้องเรื่อยๆได้แต่จูเจียมได้เตบัตระหว่างมือมันเคย เองก็เธอต้อง เองก็ปรารถนาอยู่ มีสิ่งดีๆ มาประกอบชีวิตแต่ละไงแต่ละวันแต่ละวัน ก็ไม่ได้มาเทวิบัติ ตัวเองก็ปรารถนาอยู่ว่า
อายุวิ่งให้เจริญอายุมันควรยืนอยู่กับลูกกับหลานนานๆเด้อเด้อ
ในกบาล ยนตุอยายตาโอยพระประธานโอยลูกเอาโอยเรือเจ้า ตาตาจับไรจับรก อะไรก็ คนเจ้าอโหสิกรรมโอยอโหสิกรรมคนเจ้าเนาะ เด็กคนเจ้ามาย่างก็ใหญ่รอโอ้ยรอเจ้านะ มาย่างก็ ยังนาจะโมยเนี่ย ก็ส่ง เน้นแต่สิ่งดีๆมาต่อประกอบชีวิต เซอร์ซีโรซีบัต นี่กีตา บาน มาชนะมานองบานมาชนะไปนองแล้วก็ยัวต้น ปองเองไปนองมีโอยบัต แสดงก็ กลมนากลมตา เตอเสรประกอบชีวิตเตอซีรัวซี แล้วก็พี่